พี่นิวคะวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้
สายรหัสเทวดา
สายรหัสเทวดา Perfect 10 Liners EP 1ครับ ตื่นเต้นครับดีใจ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ จะว่ายาวนานก็ยาวนาน จะว่าเร็วก็เร็วครับ อย่างที่ฟอสพูดที่สัมภาษณ์สื่อเลยว่า เหมือนจะนานก็นาน จะว่าเร็วก็เร็วครับ
จริงๆแล้วรู้ป่าวว่าซีรีส์นี้ยาวถึงเมษา
ใช่ ยาวมาก
ทำไมมันยาวนานขนาดนั้นพี่นิว
นั่นน่ะสิยิ่งทำยิ่งยาว
โอ้ยังไงสิอันเนี้ย
VR 16 ใช่ไหมอันนี้24นี่ลดมาแล้วนะตอนแรกจะ30แล้วก็เดี๋ยวมันไม่กลมกล่อม
โอ้โห24นี่คือแบบเรียกว่าต้องยังไงคะพี่ถ่ายแบบยังไงบ้าง
คือด้วยความมันเป็นนิยาย3เรื่องต่อกันครับแล้วก็เลยแบบ เอามาเล่าเรียงร้อยกันให้มันเป็นจบใน24ให้ได้เนี่ยครับแต่ว่า เราก็ไม่อยากให้แต่ละคู่เนี่ย take time กันไปนานก็เลยพยายามขมวดทำไงก็ได้ให้แต่ละคู่ออกเกือบทุกๆ EP ไปเลยแบบทุกๆ EP จะเห็นเกือบทุกคู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ24ตอนก็คือเห็นทุกคน3คู่นี้แน่นอน
เกือบเลยใช่ครับ
เรียกว่าน้ำหนักของแต่ละคู่ก็คืออยู่
น้ำหนัก พอๆกันเท่าๆกันครับใช่
ก็จะโดดไปที่ออกของใครเป็นคู่หลักในแต่ละเรื่องก่อนแต่เห็นแน่นอนแต่แน่นอน
ใช่ใช่แต่เห็นแน่นอนคู่อื่นมีมาแซมเรื่องอื่นมาแซมแน่นอนครับ
อ่ะก่อนที่จะแอบหลอกให้พี่นิว spoil ก็คือ EP 1 นี้
หลอกไม่ได้หรอกไม่ใช่บุ๊ก
พี่นิวคนที่ spoil เนี่ยไม่ใช่บุ๊กแล้วตอนเนี้ยถูกต้อง
คือเพิร์ธ ได้ข่าวมาหมดแล้วทุกอย่าง มา EP 1
อ่ะ EP 1วันนี้ค่ะวันนี้จะเห็นอะไรยังไงบ้างคะ
EP 1วันนี้เราจะเห็นการ ใช้คำอะไรล่ะ เปิดของทุกตัวละครนะครับว่าใครเป็นพี่ใครน้องใครใครเป็นสายไหนใครคบกับใครอะไรอย่างนี้
เรียกว่าทำความรู้จักกัน
เรียกทำความรู้จักตัวละครทั้งหมดใช่ครับ
EP 1ห้ามพลาดเลยไม่งั้นคุณจะต้องกลับมาดูย้อนอีกแน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่า EP 1นี้บอกเลยว่าครบทุกคู่ครบทุกรสครับโดยเฉพาะ comedy ตลกเฮฮาดูแล้วเสียงหัวเราะมาแน่นอน
ขอไปเป็นทีละคู่ก่อนพี่
ฟอร์ดบุ๊กใช่ไหมครับฟอร์ดบุ๊กคู่นี้มาเป็นแบบสไตล์แบบ
ฟอร์ดบุ๊ก
คุณลุงจีบหลานที่ จีบไม่เป็นคือลุงรหัส
แรงมาก
คือลุงรหัสคือลุงรหัสเขาเป็น
อ๋อ
ข้ามรุ่นมาไงพี่ฟอร์ดอยู่ปี3บุ๊กเข้ามาปี1ก็เลยต้องเรียกว่าลุงรหัส
ลุงเนี่ยเขาเก๊กมากใช่ไหมคะ
เขา
ยังไงคะพี่ดิว
เขามีฉายาว่าเดือนเหนือเดือนครับเป็นเหนือเดือนเพราะว่า
เหมือนเมนเหนือเมนปะ
feel นั้นคือฉันไม่ประกวดเดือนเพราะประกวดชนะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่ประกวดก็คือเหมือนพี่ฟอร์ตัวพี่อาร์คเองอาจจะ
เออ
จีบน้องอาร์มไม่เป็นจีบบุ๊กไม่เป็นก็จะใช้วิธีการเข้าหาแปลกๆที่คนปกติไม่ทำกันอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบมันต้องมีแบบ comedy เข้ามาแน่ๆเลย
มัน comedy มากๆเรื่องนี้ comedy มากๆครับสนุกมากโบบะตลก
แต่เขาบอกพี่อาร์คหล่อหล่อมาก
firm พี่อาร์คหล่อมากน้องอาร์มน่ารักมากครับ
ซึ่งเข้าทางความปั้นมากับมือ
จริงครับเครียดนะครับเหมือนจะสบายสุดนะครับแต่ว่าฟอร์ดบุ๊กเป็นคู่ที่ทำและเครียดที่สุดนะครับเพราะว่า กลัวว่า character มันจะไปซ้ำกับชอกาเช
อ่า
ด้วยความที่ character ในเรื่องมันใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยก็แบบ ทำไงดีวะบุ๊กแบบไม่ให้เหมือนชอกาเชทำไงดีว่าอะไรเงี้ยคืออย่างฟอร์ดยังง่ายหน่อยจากเป็นวัยทำงานลดมาเป็นมหาลัยแต่ของบุ๊กมันเป็นเด็กมหาลัยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็มีความแบบแอะแอะแดะ
อ่า น่ารักเหมือนเดิมไหมคะพี่น่ารัก
น่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักกว่าเดิม บุ๊กน่ารักกว่าเดิมครับ
การันตีแล้วหนึ่ง
การันตีใช่
ร่วมงานกันมากับเขาเรื่องที่สามแล้วเนาะพี่นิว
สองสิฟอร์ดบุ๊กเรื่องที่สองเรื่องที่สองฟอร์ดบุ๊กเรื่องที่สองครับ
ไทยเยอะ
ใช่ใช่เรื่องที่สองฟอร์ดบุ๊กเรื่องที่สองครับน่ารักเหมือนเดิมทำงานง่ายเหมือนเดิมครับ
แล้ว ความดึงมาเนี่ยเพราะว่าเห็นชัดๆเลยพี่ฟอยเขาบอกเลยว่าโอ้โหเขาต้องแบบหล่อเก๊กรวยทุกสิ่งอย่าง
เล่นเป็นตัวเองครับทุกวันนี้ฟอร์ดเล่นเป็นตัวเอง
อุ้ยประโยคเดียวกันกับ ดาราท่านนั้นเลยค่ะเขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันค่ะพี่ฟอยเนี่ย
อ่าจริงๆ ฟอร์ดเล่นเป็นตัวเองครับแต่ว่าเอาจริงๆมันก็มีฟอร์ดพยายามขายมากขึ้นแล้วกันจากชอกาเชมาเรื่องเนี้ยฟอร์ดพยายามมีอะไรมานำเสนอเยอะขึ้นแบบพี่นิวเอาแบบนี้ไหมเล่นแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาหล่อขึ้นหรือเปล่าเขาหล่อขึ้นด้วยหรือเปล่า
เขารออยู่แล้วคนเนี้ยเขาไม่ต้องทำอะไรเขารออยู่แล้ว อ่ะเหมือนได้ยินเนาะเหมือนได้ยินเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะแล้วกับบุ๊กพี่นิวทำยังไงดีความน่ารักนั้น
อะไรอย่างเงี้ย กับบุ๊กเหรอก็จะพยายามหา จังหวะการพูดใหม่ๆจังหวะการ action ใหม่ๆที่แบบตอนเชเขาไม่ได้แตะอะไรอย่างเงี้ยเออก็พยายามหา way เล่นใหม่ๆให้เขาอะไรเงี้ย
เคมีมันต้องกลมกล่อมยิ่งกว่าเดิมทุกคนคาดหวัง
ที่สุดคือบอกเลยว่าชอกาเชแค่ไหนอันนี้คือเท่าตัวนี่ ขายของ
เออมันยังไงคะมันความกลมกล่อมนั้นมันจะนำเสนอมาเป็นยังไงพี่นิวคนคาดหวังคาดหวังได้แค่ไหน
คือเหมือนชอกาเชอ่ะชอกาเชมันจะมีความแบบน้องยังมีความไม่มั่นใจในหลายอย่างเนาะเพราะเป็นเรื่องที่สองที่แบบ ทำให้แบบเออน้องมีชื่อขึ้นมาทำให้น้องเป็นที่รู้จักมากขึ้นพอมาเรื่องเนี้ยน้องสนิทกันมากขึ้นเยอะมากครับมันเลยแบบมีเสน่ห์ที่แบบมันชายออกมาทั้งคู่เคมีคือดีมากครับรับรองว่าทุกคนที่ดูเนี่ยมัน ทุกคนเล่นสบายตัวขึ้นทั้งฟอร์ทั้งบุ๊กกล้าเล่นกันมากขึ้นมีจังหวะขายโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันสนุกมากขึ้นครับ
พี่นิวสำหรับตัวละครอาร์ตอาร์มเนี่ย ทุกคนจะหลงรักในส่วนไหน
พี่อาร์นี่คือหล่อทะลุจอมากแน่ๆครับส่วน เจ้าอาร์มก็คือจะเป็นแบบ สายแบบน้องน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูอะไรเงี้ยจะเป็นหม่ำมีเหมือนเดิมใช่
ตัวเล็กตัวน้อยอยู่เหมือนเดิม มัมหมี่ก็คือเต็มบ้านเต็มเมือง
หม่ำมี ที่สุดรับรองว่าเปย์น้องอาร์มสุดๆแน่นอน
พี่นิวคิดจะให้บุ๊กขึ้นมาเป็นแบบ พี่โซเท่บ้างไหมมีไหม
โซเท่เหรอ โซเท่บ้างเหรอ
ยากแล้ว ความน่ารักมันแบบ
ใช้คำว่าอะไรเดียคือบุ๊กมันมีความน่ารักมากกว่าความเท่
เออน่ารักน่ารัก
เรารู้สึกว่าเวลาน้องแบบเล่น way เนี้ยมันมีเสน่ห์น้องชายออกมามากกว่าพอเท่แล้วแบบ บุ๊กไม่เป็นตัวของตัวเองอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ถ้าน่ารักก็คือจะไปสุด
ใช่ใช่ใช่
นะคะ อะไรที่ยากที่สุดสำหรับอาร์ตอาร์มและฟอน
ไม่มีเลยอ่ะ
ว้าวกับเก่งอ่ะ
โอ้ ไม่น้องแบบผ่านประสบการณ์มามากขึ้นไงน้องก็มีของมีวิชามากขึ้นแล้วก็แบบสบายขึ้นในการทำงาน
พี่นิวความฟินของคู่นี้ในเรื่องนี้ยังไงซิ
ความฟินของคู่นี้เหรอครับดีกรีมันต้องเยอะกว่าเรื่องที่เราทำอยู่แล้ว เอ้ย คือชากาเชมันเท่านี้ไงเขาก็แบบว่าก็ต้องเพิ่มดีกรีขึ้นมาแต่ว่าจะขนาดไหนต้องรอไปติดตามในซีรีส์ครับผม
แสดงว่าอ่อนกระจุยกระจาย
สุดๆไปเลย
EP หนึ่งก็คือเห็นชัดแน่นอน
EP หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสนุกสนานเฮฮามากกว่าถ้าอยากดูฟินๆจริงๆเนี่ยต้องรอแบบ4-5อะไรแถวๆนี้
อ่า อ่ะขอไปคู่ที่สอง
คู่ที่สองเพิร์ธซันต้านะครับคู่ของ กันกับโยธา จริงๆของคู่นี้มันเป็นเรื่องของเด็กที่มีปมสองคนคือตัวซันต้าที่เล่นเป็นน้องเจ้าน้องกันเนี่ยมีปมเรื่องกลัว ความมืดนอนปิดไฟไม่ได้ส่วนของเพิร์ธที่เล่นเป็นโยธาเนี่ยเขามีปมเรื่องความรักไม่เชื่อในความรัก แล้วเหมือนมาอยู่ด้วยกันต่างคนต่างมาคลายปมของกันและกันแต่ว่าต้องรอดูว่ามันจะคลายกันยังไงหรือแบบเขาต้องมีวิธีการจัดการกันยังไงต้องรอดู
ความสนุกของคู่นี้มันอยู่ตรงไหนคะพี่
ความสนุกของคู่นี้อยู่ไหนอยู่ที่ตรงที่เพิร์ต้าน่ารักมากครับ
มาก
จริงจริงจริงคู่นี้คือแบบว่า คือของคู่เนี้ยมันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคู่แรกมันจะเป็น romantic comedy จ๋าๆออกมาจะ comedy หนักๆด้านนั้นเลยแต่ว่าของคู่เพิร์ธซันต้าเนี่ยจะมีความแบบ กึ่งกึ่งชีวิตมากขึ้นนิดนึงคือมี
ไม่มีดราม่าเลย
ไม่ดราม่าขนาดไม่จริงไม่ดราม่าครับมันแค่แบบช่วยกันเป็น feel coming of age ช่วยกันเติบโต
เขาบอกเป็นแสงสว่าง
feel feel นั้นเออเป็นแสงสว่างเข้ามาแล้วทำให้แบบ กันเข้ามาให้โยธามันยิ้มแย้มแจ่มใสเอาจริงเหมือนตัวจริงนะคือสังเกตเพิร์ททำงานอยู่7 ปี ลงรูปน้อยกว่าอยู่กับต้ามา3 เดือน
ใช่ใช่
ก็นั่นแหละ
มันเกิดอะไรขึ้น ไม่แล้วคือคู่นี้คือแบบว่าเคมีจี๊ดจ๊าดมากทุกคนแบบโอ้โห
พวกนี้เคมีดีมากจริงครับมันมาแบบว้าวๆ คือมาแบบ เออมาแรงนะอะไรอย่างเงี้ย
หลังกล้องยังไงบ้างคะคู่นี้
หลังกล้องเขาจะชอบไปอยู่ด้วยกันสองคนตลอดหาคอนเทนต์ทำ TikTok ชวนเต้นชวนเออพี่ไปนู่นไปมาพี่กลับด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น feel นะ
เพื่อนไม่ยอมอะไรน้องขนาดนั้น
นั่นน่ะสิงงเหมือนกันเพราะตั้งแต่รู้จักเพิร์ธมาคือเพิร์ธแบบตั้งแต่เรื่องแรกของน้องเนาะจนมาเรื่องเนี้ยคือแบบ
เออยังไงคะ
เพิ่มแปลกแปลกไปนะเปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีแซวๆเหมือนกัน
คู่นี้มีอะไรยากไหมคะ
คู่นี้ไม่ยากครับเพราะว่าทั้งคู่ใช้ว่าคุ้นมือกันหมดเหมือนกันครับอย่างเพิร์ธก็รู้แล้วว่าแบบเราต้องจี้จุดน้องไงให้น้องเล่นยังไงของต้าเองก็แบบเรารู้กันอยู่แล้วว่าน้องเป็นยังไงต้องเล่นยังไงบีบยังไงค่อนข้างทำงานง่ายครับ
พอคู่นี้มาถึงพี่นิวทุกคนคาดหวัง
ทุกคนคาดหวังทุกคู่เลย
คู่นี้ยังไงสิในสิ่งที่ทุกคนคาดหวังพี่นิว
อุ้ยเราบอกแค่นี้แล้วว่ามันดีมากครับผม มันดีจริงๆ
มา EP ไหนคะ
EP ถ้าเรื่องของเขาเอง EP 9แต่ว่า มาตั้งแต่แรกๆบอกก่อนเลยคู่นี้มาแรงแซงทางโค้งครับผม
รอแล้วนะ
รอได้เลยไม่นานเกินรอแน่นอนคู่นี้
แสดงว่าเคมีแบบ แน่นอนที่สุด
สุดๆสุดๆมันเป็นเคมีใหม่ระเบิดตุ้มตามครับ
อ่ะคู่สุดท้าย
คู่สุดท้ายจูเนียร์มาร์จินะครับผมเป็นคู่ของ น้องวายกับพี่ไฟฟ้าคู่นี้มันเป็นความแบบ ความสนุกอยู่ตรงที่ น้องวาย มาร์จิจะซึนซึนอึนอึนหน้าง่วงๆ
อันนี้คือชีวิตจริงชีวิตจริง
อันนี้คือ ตาม character ตาม character ตาม
<laughs> ชีวิตจริง
character น้องเป็นแบบนั้นมาเจอไฟฟ้าที่แบบว่า เป็นคนทำดีกับทุกคนครับเป็นคนแบบ ช่วยเหลือทุกคนเป็นคนหวังดีเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่กับน้องวายก็ feel แบบ ในตัวอย่างมีบอกมาแล้วอกไม่ได้หักนี่แค่อะไรนะแค่เปาะอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเองอะไรเงี้ยเออก็ feel แบบว่าช่วยกันช่วยเขาสอนวิธีจีบคนแต่ว่าสอนไปสอนมาไม่รู้ทำไมถึงลงสนามเองก็ไม่รู้เออ
เอ อจริงๆเคมีคู่นี้คือขึ้นมาเป็นคู่หลักแล้ว
คู่นี้ดีดีมากดีเหมือนกันครับจริงๆเป็น คือเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นสามคู่ที่ดีมากๆคุ้มค่าในการ ไม่เสียสายตาดูแน่นอนเอ
เออ
อ
ตีนะคะ
เออดีดีจริงๆดีจริงๆอยู่ตรงที่หมาหยอกไก่ไปเรื่อยๆเราจะเห็นจูเนียร์หยอดมาร์คไปเรื่อยๆมาร์คก็จะ
คู่นี้ความฟินอยู่ตรงส่วนไหน เฮ้ย อ่า
feel แบบว่าตามทันบ้างตามไม่ทันบ้าง
มันก็จะน่ารักนะมันมีความแบบทุกคนเตรียมเก็บมีมมาแน่
น่ารักน่ารักน่ารักมาก มีเยอะมากๆครับไฟฟ้าที่สุด จะ
อุ้ย
ดูก่อนว่าอยู่แถวนี้เปล่าจูเนียร์คือที่สุดครับ
อุ้ยที่สุดคือยังไงคะพี่
ที่สุดของอะไรด้านไหนคะ
ที่สุดของทุกเรื่องเลย <laughs> คือจูเนียร์เป็นคนที่แบบคือน้องอ่ะโชกโชนมากน้องเก่งมากๆอยู่แล้วครับจะรู้ว่าแบบ
ลูกฉุดมา
จังหวะไหนต้องทำอะไรรู้ถึงขั้นว่า เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคันนี้เสร็จเดี๋ยวพี่นิวต้องเอา cut เนี้ยใช้แน่นอนอันนี้ถ่าย speed slow 50รู้ถึงขั้นนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะรู้ว่าเออพี่นิวอยากได้อย่างเงี้ยเล่นให้เอออะไรก็จะแบบ
โอ้ยเรียกว่าได้ดังใจสิถ้างั้น
เกินใจไปหน่อย <laughs> จูเนียร์คือเกินใจไปหน่อยแต่ว่าชีขายเก่ง
อ่า
ขายจนแบบ คือม้าหลุดขำได้อะปกติม้าจะแบบ นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำให้แบบม้าขำหัวเราะสนุกครับเป็นเรื่องที่แบบทำงานด้วยกันแล้วสนุกมาก
แสดงว่าเสน่ห์คู่นี้มา
มาครับมาทุกคู่ย้ำเลยว่าทุกคู่โดนทุกคู่ใช่
โดนแน่นอน คู่นี้น่าจะมาเริ่มกันที่เห็นความชัดๆใน EP ไหนคะ
คู่นี้ชัดๆ17แต่ว่าเขาจะหยอดมาตั้งแต่ สองสามก็หยอดมาแล้วครับคือมาตั้งแต่แรก
พี่นิวเขาบอกเลยว่าทุก EP ห้ามพลาดแล้วอะ
ๆใช่ทุก EP ห้ามพลาดเพราะถ้าพลาดไปอย่าง EP อาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เขาเกิดอะไรกันขึ้นนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราพยายามหยอดมาตั้งแต่ต้นอย่างที่บอกว่าอยากเห็นทุกคนแบบ ออกกันแบบเขาเรียกว่าชุ่มฉ่ำเออให้เต็มที่ครับผม
วันนี้พี่นิวจะ spoil ใช่ไหมว่าดารารับเชิญ30 ชีวิต
30 ชีวิต
เมื่อกี้น้องๆมีสัมไปแล้วก็มีพี่เอ็กซ์พี่ถาใช่ป่ะ
ที่บอก จะขอโทษค่ะ อันนั้นก็คือ
คือจะบอกว่าคือเรื่องเนี้ยผู้ชาย GMM ทุก ผู้ชาย GMMTV เกือบครึ่งมาอยู่ในเรื่องเนี้ย
ว้า
เออ เพราะว่านอกจากแก๊งตัวหลักๆ6คนใช่ไหมครับยังมีแบบสมทบแต่ละเรื่องซึ่งออกมาเยอะมากๆแล้วยังมีรับเชิญอีกซึ่งรับรองว่าพิเศษแน่นอนต้องติดตามว่าใครบ้างครับผม
EP 1มาเลยไหมคะ
คือ ยังไม่มาเอา EP 1เอาให้ครบ6
หกคนนี้หกคนนี้มาก่อนมาเห็นฉ่ำๆแน่นอน
คนให้แบบว่าฉ่ำก่อนใช่แต่บอกเลยว่า EP ที่นักแสดงรับเชิญมาก็แบบเชี่ย
แสดงว่าเวียนกันมาทุก
ต้องอย่างงี้
EP 24 EP
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มาแล้วว้าวแน่นอน
อ่า
คือ ขนาดชื่อตอนที่เราได้มากว่าจะได้มาแต่ละชื่อแบบว้าวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาตัวอักษรย่อไหม
ไม่ได้ครับ นิวไม่ใช่บุ๊กแล้วไม่ใช่บุญครับจะมาหลอก spoil ไม่มีทาง
เรียกว่าไม่ผิดหวัง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ก็ฝากติดตามสายรหัสเทวดา Perfect 10 Liner ด้วยนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 ครับผม แล้วก็ดูพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMM TV Official ครับผม สนุกแน่นอนครับ
อ่า ฝากถึงน้องๆหน่อยไหมคะ
เด็กๆเหรอ
ทีละคู่ก็ได้ค่ะ
ทีละคู่เหรอ คือฟอสไม่มีอะไรฟอสน่ารักคือเป็นคนนิ่งๆไซนิ่งๆแต่บุ๊กดื้อมากครับ คือเวลาบุ๊กอยู่กับปูนกับเจเจ เวลารวมกลุ่ม3คนนี่คือที่สุดครับเขาจะแบบเตลิดเปิดเปิง
ไม่นี่เขาบอกแล้ว
ที่สุดที่สุด อันนี้มีอยู่แล้วทุกนี้เตลิดเปิดเปิง ส่วนเพิร์ธกับต้าเนี่ยน่ารักครับ ก็คืออย่างต้าก็จะคอยแบบไปเล่นชวนพี่เขาเล่นชวน เหมือนเพิร์ธเป็นคนที่ถูกต้ามาเติม energy ให้ น่ารักน่ารักทำงานง่าย
เพิร์ทก็ spoil น้องสุด
จริงแปลกแต่ว่าดีครับทำให้แบบกองสนุกสนานส่วนจูเนียร์มาร์จีนี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงวันไหนมีจูเนียร์คือกองเฮฮาปาร์ตี้มาก
ไม่มีเบา
ไม่มีเบาส่วนมาคือแบบทุกคนเทนดูแล้วต้องมาร์กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ ครั้งแรกที่เห็นมาร์กอะเมื่อ5-6 ปีที่แล้วอะ หล่อโคตรๆมาตอนนี้มันน่ารักได้ไงวะงงเหมือนกันแต่มันน่ารักจริงแต่ต้องรอไปดูในซีรีส์
แสดงว่านี่เตรียมดึงความน่ารักเห็นแน่นอน
เห็นแน่นอนจริงจริงน่ารักกว่าโคตรฝ่ายเยอะมาก
เรื่องนี้เห็นแน่นอน โอเคขอบคุณค่ะพี่นิว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ